สวัสดีครับ กลับมาพบกับขงโจ้นะฮะ ก็ยังคงติดตามเรื่องราวไทยกับเขมรนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลของการข้อมูลเสริมนะ เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นและเผื่อว่าทางยุทธวิธีทางการทหารของไทยเรานะครับ ก็จะได้มองประเด็น และก็หาข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะจี้ให้ตรงจุดนะครับ ผมเองก็จะพยายามสรุปมาแต่ละบทแต่ละทุกอย่างนะฮะวันนี้ผมเองก็เบื่อคนรอบข้าง ที่พยายามเชื่อมโยงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพอเขาเห็นผมคุยกับโทรศัพท์ แล้วก็พวกเขาก็แอบติดตั้งกล้องข้างใน แล้วก็แอบฟังเสียงทุกอย่างอ่ะคือเขาก็รู้ว่าผมอยู่คนเดียวไงเขาก็เลยคิดว่าผมคงจะช็อตหรืออาจจะเสียสติไปแล้วอะไรเหล่านี้ผมไม่จำเป็นต้องแก้ตัว ใครคิดอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของพวกเขานะครับ แต่ก็อย่าพูดให้ผมได้ยินกันแล้วกัน <laughs> นะครับก็เพราะอะไรก็เพราะผมไม่เคยไปว่าใคร ไม่เคยไปกล่าวหาใครด้วยนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตเลยมีแต่นำสิ่งที่ดีๆแล้วก็เป็นตัวตนของผมที่ยืนยันได้ว่าผมเป็นคนแบบไหนนะครับ ผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวภาพลบเหล่านั้น ส่วนใครที่ยังคงดื้อด้านยังคงมีพฤติกรรมที่ยังกระทำอย่างนั้นอยู่ คือผมก็บอกให้รู้นะฮะว่าการที่ผมสะท้อนออกมา มันคือความเจ็บปวดลึกๆของผมข้างใน ว่าผมเบื่อแค่นั้นเองนะผมเข้าใจเอาละผมมาดูเรื่องราวของไทยกับเขมรนะ ผมสงสัยจริงๆว่าทำไมทาง YouTube เนี่ยมันเป็นของเมืองนอกใช่ไหมแต่ทำไมใครถึงมีอิทธิพลแต่ถ้าแอป YouTube มันถูกโคลนนิ่ง มันโคลนนิ่งแอปได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าเขียนโปรแกรมปลอมอันนี้ทำได้อันนี้เชื่อนะครับแต่มันก็คงจะต้องทำกันทุกวันนะเพราะมันจะต้องทำให้เป้าหมายอะถ้าเป้าหมายคนหนึ่งเขาไม่รู้นะมันก็ต้องทำคือเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นแอปปกติเราก็พูดง่ายๆว่าคือองค์กรของเขาอันนี้ก็ผมก็คิดกับวิเคราะห์ของผมอะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรเลยไทยกับเขมรก็คือประเด็นว่าทำไมเขมรถึงไม่ยอมยุติศึกทั้งที่มันก็เลยเถิดมาถึงจุดนี้ คุณดูตำราของผมนะผมไม่ค่อยเขียนนะปกติผมไม่เคยมีสคริปต์ แต่รอบนี้ผมก็เลยตั้งประเด็นออกมาว่า ทำไมเพราะเหตุใดทำไมถึงไม่ยอม มันติดขัดอะไรอยู่ ก็เหมือนอย่างที่บอกแหละว่า ผู้นำของเขมรนะ วันนี้คือใครกันแน่ พ่อหรือลูกแต่อย่างน้อยก็ต้อง กำจัดพ่อและก็ลูก ในเมื่อถ้าลูก ไม่แสดงบทบาทที่ชัดเจน แต่ถ้าลูก อยากจะมีทางออกที่ดีของ เขมรคุณก็ต้องรีบทำ แล้วก็ไปว่ากันในกระบวนตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายอ่ะนายกรัฐมนตรีมีอำนาจมากกว่า ประธานวุฒิสภา แต่บังเอิญเขารู้ว่านี่คือสายเลือดพ่อกับลูก ดังนั้นก็ต้องไปว่ากัน นะครับแต่คนไทยอ่ะเรารู้หมดเราอ่านเกมขาดหมดว่าใครกันแน่ ที่จะ กุมอำนาจ ดังนั้นผมเลยต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยข้อนี้ข้อที่ 1ของผมเนี่ยข้อเนี้ย ก็ต้องดูนะครับว่า พ่อกับลูกเนี่ย สรุปมันจะมีการแตกกันไหมหรือมันจะร่วมด้วยช่วยกัน ไปให้จนถึง ตลอดรอดฝั่ง หรือ กำลังมองหาวิธีการใด ในความเป็นพ่อเป็นลูกก็คือพ่อนี่คืออยู่ดึกดำบรรพ์ไม่ได้ติดต่อกับใครอยู่แล้วพ่อแต่ถ้าลูก ก็คือฮุนมาเน็ตฮุนมาเน็ตก็คงติดต่อ แต่เขาจะติดต่อใครล่ะ แต่คราวนี้ ฝั่งแต่ละประเทศที่เราจะมองอยู่เหมือนอย่างลูกฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็จะมองอยู่ที่ สหรัฐ ส่วนฝ่ายตรงข้ามของในเขมรเองที่เขาหลบหนีกันมาอะไรยังไง ต่างเขาก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับ เจ้าของเดิมก็คือฝรั่งเศส ใช่ไหม เนี่ยผมก็เลยมองว่าตอนนี้เขากำลังรออะไรอยู่หรือว่ารอการเจรจาบรรดาของ มีใครบ้าง มีเตีย รังสีก็คงไม่ก็คือเนี่ยเหล่านี้ไอ้สิ่งที่มันจะแตกเป็นก๊กเนี่ย ดังนั้นเขาก็ต้องหาทางออกอย่างวิธีการนี้ก็คือ ตลบตะแลงอีกอ่ะก็คือดีกับพวกเขาไงบอกกลับมาเถอะเราดีกัน กับเพื่อให้เขาเนี่ยมาอุ้มชูไง แล้วก็หย่าศึก คือผมคิดว่าน่าจะอยู่ในทำนองอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไง สมมุติว่าสมมติผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นรังสีอย่างเงี้ยโอเครังสีเราดีกันนะ แล้วถ้ารังสีใจอ่อนสมมตินะรังสีใจอ่อนรังสีก็ดีกันโอเคหาเสียงหาอะไรอะไรยังไง เมื่อมันผ่านไปเนี่ยพูดง่ายๆว่าภาพลักษณ์ของพ่อกับลูกในประเทศมันก็หายไป ใช่ไหมเพราะทุกอย่างรังสีมารังสีก็จะออกหน้า แทนว่าไทยยุติศึกเธอผ่านคือจริงๆแล้ว ก็คือมันเป็นแผนของฮุนเซนกับลูกอยู่แล้วที่จะต้องบอกว่ายุติศึกแต่ให้รังสีเป็นคนติดต่อกับไทย คือจริงๆเป้าหมายตรงนี้มันคือใช่ ไทยเองก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยข้อมูลนี้จะต้องเตรียมตัวยังไง ดังนั้นผมพูดประเด็นนี้ก่อน ฉะนั้นประเด็นนี้พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดรังสีมาสมมติถ้าเป็นรังสีนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ค่อยว่ากันเหมือนอย่างเป็นเตียบันอะไรไง มันก็แล้วแต่ แต่ทั้งคู่ถ้าเขามาเนี่ย รังสีเขาก็ต้องการเป็นนายกใช่ไหมเขาปลดแอกไหมหรือเตียบันหรือใครคนใดคนหนึ่งอ่ะแผนแบบเนี้ย สุดท้ายก็คือถ้าใครบางคนที่ไปยอมแล้วเขาวางแผนตลบหลังนะหรือเขาทำการ ปิดชีพ คนพวกนี้เอง เขาก็เคยทำมาแล้วไง สมมุติว่าผมเนี่ยนะผมเนี่ยเหมือนเขากำลังรอผมอยู่โอเคผมกลับไปปั๊บผมก็บอกว่าทีมไทย ตกลงฮุนเซนเขาพร้อมเจรจา แล้วก็ภาพลักษณ์ มันก็ดูดีไง มันไม่เสียหายไงในประเทศเขาอะแต่ทางการทูตไทยหรือการรบของไทยเรารู้ว่ามันเสียเฟล มันยอมยุติศึก คือเข้าใจใช่ไหมเพราะมันมีผมอยู่ที่ยังคงไปอุ้มชูดูแลในประเทศแต่วันหนึ่งถ้าเกิด ช่วงเวลาของการหาเสียงหรือเลือกตั้งผมเป็นอะไรขึ้นมา เขาก็ได้ทีต่อว่าทำสารต่อเพื่อผม นะอะไรเงี้ย มันก็ปลุกกระแสเขาอีกอะ ใช่ไหม หรือถ้าเขายอมให้ผมมาอ้าวเขาบอกว่าผมมาแล้วผมก็ลงนายกนะ โอเค ร่วมงานกันไปสักพักหนึ่งเขาก็ออกรายเดิม เมื่อได้สำเร็จเป้าหมายผู้นำต่อ บริหารต่ออีก4 ปีอย่างเงี้ยผมก็ถูกเด็ดหัวเหมือนเดิม ตอนนี้ผมว่ามันอาจจะรอในเกมท่าทีนี้ก็เป็นไปได้นะนี่ก็อีกสาเหตุหนึ่ง เราก็ต้องดูทิศทางว่า มีแนวโน้มอะไรบ้าง ก็เหมือนอย่างที่มาเลเซียนี่แหละที่ มาเลเซียแล้วก็ส่งอะไรมา ใช่ไหม คราวนี้ก็ไปดูอีกข้อหนึ่งสแกมเมอร์ ที่ไม่ยอมเพราะมีบรรดาของนักลงทุนสแกมเมอร์ ยังคงหนุนอยู่หรือไม่ ก็คือ ส่งสู้ไปสู้ไปสู้ไป เดี๋ยวเขาก็จะบริหารเม็ดเงิน แล้วก็เดี๋ยวอาวุธยุทโธปกรณ์เขาจะเป็นคนสั่งซื้อให้เอง พวกสแกมเมอร์นึกออกมา แล้วพวกสแกมเมอร์ก็ฮัลโหลส่งอาวุธมายังคแมด่วน นึกออกไหม มันไม่ผ่านฮุนเซนไง อันเนี้ยใช่หรือไม่ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมกำลังมองอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่ยอมยุติศึก เพราะมันจะต้องมีใครบางคนอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกบรรดานักลงทุนเนี่ย ยังไงมันก็ต้องลงทุนเพราะมันมีกำไรมันเป็นเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหมแล้วมันเป็นโอกาสเดียวที่มันรู้ว่าถ้ามันฟื้นฟูตรงนี้ได้ ทุกอย่างเม็ดเงินมันก็กลับมาอย่างรวดเร็วอยู่แล้ว มันไม่กลัวหรอกบรรดาพวกนักลงทุน แต่ถ้ามันไปหาประเทศไหนที่จะลงทุนน่ะ มันไม่รู้ไงว่าจะเป็นประเทศใด คุณเข้าใจไหม แต่ถ้าเป็นประเทศเดิมเนี่ยคือมันรู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนไฟเขียว มันพร้อมที่จะลงทุนไหมพร้อมนะโอเคเดี๋ยวมันจัดการให้ ก็บรรดาพวกนักลงทุนมันก็ไปแชร์กันไง เพราะมันก็ซียังปึกอยู่แล้ว มันไม่กลัวอยู่แล้วนี่ ถูกไหม เพราะฮุนเซนไม่เปิดเผยอยู่แล้วนี่ว่าพวกสแกมเมอร์คือใครอะไรยังไง มันก็แค่ขู่มันไม่บอกหรอก มันบอกทำไมมันเป็นบ่อทองสแกมเมอร์มันก็มีเงินมหาศาลอยู่แล้วมันได้ไปเท่าไหร่ แต่คราวนี้ นะครับ เราก็ต้องดูนะฮะว่าไอ้บรรดาของสแกมเมอร์ถ้าเราขุดหาเจอจริงๆเนี่ย ตามยึดไง มันก็ต้องขยายผลนะจริงๆแล้วเราต้องเอาตัวฮุนเซนมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ควานหาสแกมเมอร์ ถ้าไม่มีฮุนเซนสแกมเมอร์ก็ไม่มี เนี่ยมันอยู่ประเด็นตรงนี้เลย ถ้ามีฮุนเซนอยู่สแกมเมอร์มันก็ พูดง่ายๆถ้าเขาเป็นเถ้าแก่เรือใหญ่ เฮ้ยสแกมเมอร์ว่าไงวะนายก เนี่ยอ้ว คลังกำลังหมดแสงแล้วเนี่ย คลังกำลังหมดอาวุธแล้วเนี่ยว่าไง จะเอาไหม เราก็ต้องยื้อต่อไปมันมีทางออกเดี๋ยวพอเขามาหย่าศึกเนี่ย ทุกอย่างเดี๋ยวเราก็ได้ฟื้นฟูแล้ว ผมเลยบอกว่ามือที่สามเนี่ยตอนนี้คุณ ถ้าคุณเข้ามายุติศึกอะสแกมเมอร์มันยังไม่ได้จบนะ คุณยังยุติไม่ได้ เพราะรากฐานมันยังอยู่ ดังนั้นถ้าคุณมายุติอ่ะมันแสดงว่าคุณอยู่เบื้องหลังของสแกมเมอร์หรือเปล่า ไม่ว่าประเทศใดสมมติประเทศนายกนะมือที่สามเข้ามาแล้วบอกว่าอ้าว ยุติไทย แสดงว่าคุณนี่ไม่เอี่ยวเปล่าวะ คุณก็ไม่มาจัดการคุณก็ไม่บอมคุณก็ไม่อะไรนึกออกไหม คุณดูอย่างเกาหลีใต้สิเขาสนับสนุนอย่างประเทศจีนสิ พลเรือนของเขาเขาเหมือนจะลงขันให้ไทย อิหร่านก็ชมอาหรับก็ชม แต่ถ้าประเทศสหรัฐไม่ชมนะ ทำแม่งทำแม่งนะ คือเข้าใจแหละทำ ถ้าทำกูจะเป็นมหาอำนาจนะ หรือจะเป็นจีนนะ ไอ้เรื่องสิ่งที่ถูกมันก็ต้องชื่นชมแหละ ถ้าคุณไม่ชมกับประเทศไทยแล้วคุณจะได้คะแนนจากไหน ผมถามที่มหาอำนาจไม่ว่าประเทศใดอาหรับรัสเซียยูเครนหรือเยอรมัน ทุกประเทศอ่ะ ถ้าเขามองมาที่ประเทศไทยและประเทศไทยทำถูกในเรื่องข้อนี้ คือข้อนี้ประเทศไทยเราทำถูกอยู่แล้ว ฉะนั้นมหาอำนาจเพียงแค่ชมกับ ความรู้สึกของไทยเนี่ย คุณไม่รู้ได้แต้มต่อไปเท่าไหร่ มันก็จะเปรียบเสมือนแต่ละประเทศเขาก็หัวอกเดียวกันหมดอ่ะมันก็จะ ง่ายต่อการเจรจาการสร้างความสัมพันธ์ในอนาคต นะอันเนี้ยมันคืออีกข้อหนึ่ง เดี๋ยวผมขอจบใน part 1ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตาม part 2